สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ godsyn Channel วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการลง Thanatos ระดับ Warrior Level แปดสิบ หรือที่เพื่อนๆเรียกกันว่า Thanatos ยากกันนะคะ ในแต่ละชั้นจะมี mechanic และวิธีการเล่นยังไงบ้าง ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว งั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
Easycard ร้านเติมเกมออนไลน์ราคาถูก สะดวก ปลอดภัย ขอแนะนำร้าน Easycard เลยนะครับ
มากันที่ชั้นแรก บอสวาคิลี่ อย่างแรกเลยนะคะ ให้เราทำการเคลียร์ monster ทั้งหมดก่อนค่ะ หลังจากเคลียร์หมดแล้วให้แทงเริ่มไปลากบอสนะคะ ให้ลากบอสเฉพาะบนบนของ map พอ พอแทงเริ่มลากบอสตรงกลางก็จะมี monster เกิดนะคะ จะสุ่มเป็นสีฟ้ากับสีแดง ถ้าเป็นสีฟ้าให้ลากเข้าเสาแดงค่ะ ให้เราทำการตีเสาแดงก่อนนะคะ พอเสาแดงแตก เราก็ทำการตี monster ได้เลยค่ะ พอ monster ตาย monster ก็จะระเบิดเสาให้เรานะคะ นอกจากนี้ในระดับความยากจะมีนางฟ้าเกิดเรื่อยๆนะคะ ตัวนางฟ้าตัวนี้เกิดมาเพื่อฮิวเสา เราจะต้องทำการฆ่านางฟ้าตัวนี้ด้วยนะคะ หลังจากนี้เราก็วนลูปไปเรื่อยๆ ลาก monster เข้าเสา ตีเสา แล้วก็ตี monster แล้วก็อย่าลืมตีนางฟ้านะคะ หลังจากที่เสาแตกหมดแล้ว เราก็จะสามารถตีบอสได้แล้วค่ะ วิธีการนะคะ เราอย่าให้บอสวาคิลี่ยืนบนพื้นแดงค่ะ เราจะต้องลากออกจากพื้นแดงเรื่อยๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างตัวกงจักร อันนี้ก็อย่าไปเข้าใกล้นะคะ เพราะมันจะทำ damage ใส่เรา แล้วก็ปลดของเราด้วยค่ะ หลังจากนี้ก็ตีบอสไปเรื่อยๆ ลากบอสออกจากพื้นแดง หลบกงจักร แค่นี้ค่ะ แค่นี้เราก็ผ่านชั้นหนึ่งกันแล้วค่ะ มาต่อกันที่ชั้นที่สองนะคะ บอลลูกบาศก์ค่ะ หรือ Arcane Cube อย่างแรกเลยก็ทำการเคลียร์ monster ทั้งหมดก่อน หลังจากที่เคลียร์ monster หมดแล้วบอสก็จะเกิด เราก็ตีบอสได้เลยค่ะ ในชั้นนี้นะคะ อย่างแรกเลยเราควรจะหลบวงทองบนพื้นนะคะ ถ้าหลบไม่พ้นเราก็จะโดนมันระเบิดแล้วก็ตายค่ะ อย่างที่สองมันจะสุ่มหนึ่งคนที่โดนลูกไฟบนหัว คนที่โดนจะมีเลเซอร์เดินตามตัวค่ะ พยายามลากเลเซอร์ออกจากเพื่อนๆนะคะ แล้วก็มีอีกสองคนค่ะ ที่จะสุ่มให้ลิงก์กัน ก็จะโดน damage ไปเรื่อยๆนะคะ วิธีการตัดลิงก์ก็วิ่งหาคนที่มีเลเซอร์ค่ะ แค่นี้ลิงก์ก็ขาดแล้ว หลังจากนี้เราก็ตีบอสไปเรื่อยๆ กับหลบ skill ทั้งหมดนะคะ ถ้ามี monster เกิดขึ้นมาก็เคลียร์ monster ไปด้วยค่ะ หลังจากที่เราตีบอสจนเหลือเลือดเหลือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเข้า phase ที่เราต้องส่งกุญแจค่ะ เราก็รอกุญแจเกิดนะคะ ก็ไปเก็บกุญแจแล้วนำมาส่งให้ เอ็น พี ซี ค่ะ หลังจากที่เราส่งกุญแจครบแล้ว ห้า ดอก ก็ผ่านแล้วค่ะชั้นสอง ง่ายๆเลย ต่อไปเป็นชั้นสามนะคะ บอสโพลิเมอร์ ที่มีบอสสองตัวค่ะ ชั้นนี้อย่างแรกเลย ให้เราตกลงกับเพื่อนในตี้ให้เรียบร้อยว่าใครจะเป็นคนเก็บบอล คนเก็บบอลจะสามารถยืนได้ทั้งวงนอกแล้วก็วงใน ส่วนคนอื่นที่ไม่ได้เก็บบอล ตอนเริ่มให้สังเกตใต้เท้าให้ดีๆนะคะ ว่าตัวเองเป็นสีอะไร ถ้าใต้เท้าเป็นสีส้มให้ยืนวงข้างนอกนะคะ ถ้าเป็นสีม่วงให้ยืนข้างในค่ะ ถ้ายืนผิดสีก็จะตายทันทีค่ะ หลังจากที่เก็บบอสเรียบร้อยแล้ว บอสก็จะเกิด สักพักรั้วก็จะปิดนะคะ จะทำให้เข้าออกไม่ได้ค่ะ คนที่อยู่วงข้างในก็ทำการตีบอสไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็หลบ skill ทั้งหมด ส่วนคนวงนอกก็ทำการลากบอสค่ะ ให้บอสวิ่งไปเรื่อยๆ คนข้างนอกต้องห้ามตายนะคะ แต่ถ้าคนข้างนอกแทงไหวก็ยืนแทงบอสได้เลยค่ะ แล้วก็ให้พา safety เรื่อยๆค่ะ หลังจากที่ตีบอสข้างในไปสักพัก จะมีหัวใจม่วงเกิดขึ้นมานะคะ ถ้าหัวใจม่วงเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่ให้รีบตี พอหัวใจม่วงตายรั้วจะเปิดขึ้นค่ะ วิธีการสังเกตการเข้าออกก็คือ ถ้าด้านบนโหลดให้วิ่งออกข้างนอก ถ้าด้านล่างโหลดให้วิ่งเข้าข้างในค่ะ จากในคลิปข้างล่างโหลดอยู่ ทุกคนจะต้องเข้าข้างในนะคะ พอหมดเวลาโหลดมันจะระเบิดค่ะ พอระเบิดเสร็จแล้วให้เพื่อนๆสังเกตใต้เท้าอีกรอบนึงนะคะ ว่าตัวเองเป็นสีอะไรแล้วก็ไปยืนให้ถูก หลังจากนี้ก็สลับตีบอสแล้วก็หลบ แล้วก็ตีหัวใจม่วง แล้วก็วิ่งเข้าออกรั้วให้ถูกค่ะ มาต่อกันที่ชั้นสุดท้ายนะคะ ชั้นที่สี่ Boss Rune Master สิ่งแรกที่เพื่อนๆควรจะรู้จักเลยก็คือค่า Frenzy ค่ะ ที่อยู่ใต้เท้าของเรา เกิดจากอะไรได้บ้าง เกิดจากการที่เราไปเหยียบพื้นแดงทุกๆอย่างค่ะ ถ้าเราไม่หลบพื้นแดงค่า Frenzy จะขึ้นเรื่อยๆค่ะ แต่เราก็สามารถล้างค่า Frenzy นี้ได้โดยการไปเหยียบวงทองนะคะ ถ้าเราทำให้ค่า Frenzy ถึงร้อย เราจะถูกส่งไปอยู่ห้องล่างค่ะ ห้องที่มีพีโอนี่ เราก็ต้องทำการฆ่าพีโอนี่นะคะ แล้วก็สามารถกดออกมาได้ค่ะ แต่ในทางที่ดีเราไม่ควรจะทำให้ค่า Frenzy ของเราเกินร้อยนะคะ ใน phase แรกเราจะต้องตีบอสให้เลือดบอสลดเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพื่อเข้า phase ต่อไป ระหว่างนี้เราก็ตีบอสไปเรื่อยๆนะคะ พร้อมกับหลบพื้นแดงทุกๆอย่างค่ะ พอเลือดบอสเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจะเข้าเฟสที่สองนะคะ ที่เปิดวงทองใหญ่ๆค่ะ เฟสนี้แนะนำ skill ที่ควรจะต้องมีเลยนะคะ ก็คือ skill Payday ค่ะ เอาไว้หลบพื้นแดงวงใหญ่ที่บอสจะเปิดนะคะ ถ้าบอสวางพื้นแดงเมื่อไหร่นะคะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าวิ่งหลบไม่ทันแน่นอน ก็ให้กด Payday ได้เลยค่ะ หลังจากที่บอสตายแล้วนะคะ ก็จะมีบอสผู้หญิงเกิดขึ้นมาค่ะ ให้เราทำการลากนะคะ เป็นเวลา สามสิบ วินาที หลังจากจบ สามสิบ วินาทีแล้ว แค่นี้เราก็ผ่านชั้นสี่แล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ แค่นี้เราก็ผ่าน Thanatos ระดับยากทั้งสี่ชั้นแล้ว วันนี้ก็ขอตัวไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ และกดติดตาม godsyn Channel ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพลาดคลิปดีๆกันไปละค่ะ บ๊ายบาย